หมายเลข6พร้อมค่ะ คุณเซกินะคะ คอ Schneider จาก vtuber เหมือนกันค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทารก สวัสดีครับทารกทุกคน นี่วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมจะมาสอนเรื่อง anatomy ของ ปลาหมึกนะฮะคือตัวผมเองนะครับ <laughs> คือผมเนี่ยนะฮะตั้งชื่อให้หนวดของผมทุกเส้นเลยนะฮะ หนวดด้านซ้ายเนี่ยนะครับ จะชื่ออลิซาเบธ อันนี้นะครับอลิซาเบธนะฮะ ส่วนขวามือเนี่ยชื่อซูซาน หนวดที่ยาวที่สุดนะครับ ชื่อลิลลี่ครับ ส่วนอันที่พันขาเนี่ยนะครับ ชื่อสมศรีครับ แล้วก็นี่ครับหนวดเสริมนะฮะหนวดที่ ยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ชื่อคุกกี้ครับ <laughs> ส่วนอันนี้นะครับที่ถือ Living Life ให้ผมเนี่ยนะครับ จะเป็นหนวดเส้นนี้นะครับ ชื่อแชยองนะครับ แชยองเนี่ยจะเป็นหนวดที่ผมรักที่สุดเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ ตอนที่ผมเกิดมานะครับ คนอื่นเนี่ยอาจจะร้องแวะแวะแวะครับ แต่ผมเนี่ย ร้องว่าลอ ลอ ลอ ลออะไรแบบนี้ครับ คือผมได้ยินมาตั้งแต่เกิดครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อะไรนะครับ ทารก CMYK อยากให้ผมร้องเพลงเหรอครับ จะดีเหรอครับ ส่วนพี่ไว้ข้างๆว่าไงครับ เห็นด้วยนะครับ ส่วน แม่น้ำผึ้งหวานคนสวยข้างๆก็เห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะปิดคลาสด้วยการร้องเพลงนะครับ อาจจะไม่ได้เพราะมากนะครับ แต่ผมร้องจากใจเลยนะครับ โอเคครับ
ยังอยู่ที่เดิมสุดท้ายก็เหมือนเดิมก็เบื่อเหลือเกินที่เราไม่เข้าใจว่าต้องไปที่ไหนต่อ ก็ไม่ได้คิดที่ไม่มีจุดหมายให้เราต้องคิดอะไรแต่สุดท้ายคือวนผมก็ได้กลับไปที่มีเธอ แล้วมันช่วยที่ไหนเรื่องตอนสุดท้ายไม่สวยเท่าไรแล้วที่อย่างนั้นยังจะเป็นอยู่ไหมไม่ชอบอะไรก็แค่ต้องโยนทิ้งปิดไปไม่อยากฟังเพลงรักที่มันเคยตอกย้ำหมุน replay แบบซ้ำๆฉันคนพอคนแล้วจะรั้งรอขอให้จบความรักที่มันควรหยุดพักรักที่ไม่ตั้งใจนักพอฉันลืมมันสักทีเถอะ สรุปถ้าหากว่าความรักมันไม่เคยพอดีงั้นก็ไม่ต้องมีแบบนี้ก็ใช่ไหมแค่ลืมเรื่องราวไม่ต้องใส่ใจ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวมีทีมงานของเราเก็บฉากให้นะคะ คือเวทีกว้างมากคือพิธีกรก็คือต้องเดินไกลเหลือเกินนะคะ อะไรของห่วงของกินใช่ไหมคะ ขอสัมภาษณ์เลยค่ะชื่ออะไรคะวันนี้คอสเป็นใคร
สวัสดีครับชื่อเซกินะครับคอเป็นพ่อปลาหมึกนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีนะครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับไป stream ต่อนะครับอาจจะพูดมากไม่ได้นะครับ
โอเคค่ะอันนี้เหมือนจงใจค่ะจริงๆจงใจให้คุณ GMYK คอมเมนต์เลยเพราะว่าคอสเหมือนกันด้วยนะคะเชิญค่ะ
จริงๆอาจารย์ก็จงใจนะครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ในคลาสเรียนของอาจารย์ Schneider นะครับนี่คุณจะมาหล่อแข่งกับผมไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค จริงๆแล้วผมก็อยากคอมเมนต์แหละก็เลยบอกว่าขอคนนี้แล้วกันนะเพราะว่า ก็เราก็รู้นะว่าตัวละครนั้นเป็นยังไงหมายถึงตัวผมเองนะ ผมก็คือเราติ่งตัวนี้แหละ แต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าวันนี้เขาทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องของการนำเสนอตัวละคร ทั้งที่เป็นตัวละครเฉพาะกลุ่ม เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ติดตาม vtuber หรือว่าแทบจะไม่รู้จักเลยแต่เขาสามารถ เอาตัวละครตัวนี้ออกมาให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย เสนอออกมาให้ทุกคนแบบดูแล้ว get เข้าใจได้ง่ายๆเลยว่าเขาเป็นคนยังไง เขาชอบร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ เอา character ของตัวละครคือการเป็นอาจารย์เนี่ยเอามาทำเป็นโชว์ให้เราดูก็คือ เป็น character นั้นได้ ให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายๆนะครับผมและที่สำคัญคือชุดก็คือทำได้ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับผมเป็นชุดที่ มี material ที่ดีนะครับแต่ทีเนี้ย ต้องยอมรับว่าเวลาประกวดอ่ะมันจะมีเกณฑ์ที่เลือก costume อยู่2แบบนั่นก็คือความเหมือนต้นฉบับ และก็ความสวยงามนะครับผมซึ่ง2ข้อนี้เวลาผมให้ผมจะให้ต่างกันถ้าเหมือนก็คือเหมือนจริงๆแต่ถ้าสวยก็คืออาจจะแบบว่าไม่ได้มี detail ที่เหมือนในแบบเป๊ะๆแต่คุณเลือกเอา material ที่มันสวยมากๆแล้วขึ้นเวทีแล้วแบบ ดูสวยเล่นกับแสงเล่นไฟได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะได้คะแนนความสวยงามเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่าเกมวันนี้เขาให้เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็แต่วันนี้ ก็ประทับใจครับที่คุณสามารถดึงเอาตัวละคร vtuber จริงๆอ่ะผมเห็น vtuber ขึ้นมาประกวดหลายคนนะแล้วเขาแบบดึง character ออกมาได้ค่อนข้างยากนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่คนเฉพาะกลุ่มหน่อย ครับผมวันนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมยังอยากฟังนะครับร้องเสียงสดก็ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณ GMYK ค่ะขอบคุณคุณเซกิด้วยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้มี